ดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูสี่สูตร สี่ สาม สาม กันนะครับ ก็คือสูตร สี่สิบ ใช้ สามสิบ เก็บนะครับ แล้ว สามสิบ เหลือฉุกเฉินนะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะสามสิบ ที่เป็น สามสิบ ฉุกเฉินอาจนำมาใช้ได้นะครับ กรณีเจ็บป่วยใดๆ อย่างไรก็ตามมาดูว่า เอ ไอ จะวิเคราะห์ในแนวคิดอย่างนี้กันยังไงนะครับ ซึ่งผมได้พิมพ์ถามตอบไปแล้วก็เดี๋ยวให้ เอ ไอ อ่านให้ฟังนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับรวย สิบ ข้อ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ข้อแรก นั่นก็คือ หาให้ดีมีสติเวลาใช้เก็บไว้เพื่ออนาคตครับ แนวคิดนี้เป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญของการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีองค์ประกอบหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง การหาเงิน แน่นอนว่าการมีรายได้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานประจำการทำธุรกิจส่วนตัวหรือการลงทุน สอง การเก็บออม การเก็บออมเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง การแบ่งเงินเป็น สาม ส่วนตามหลัก สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ เป็นแนวทางที่น่าสนใจครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินออม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินสำรองฉุกเฉิน การมีวินัยในการเก็บออมและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สาม การลงทุน การลงทุนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มพูนความมั่งคั่ง การศึกษาหาความรู้และเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้เป็นสิ่งสำคัญ วิเคราะห์แนวคิด แนวคิดนี้เน้นการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว โดยให้ความสำคัญกับการเก็บออมและการลงทุน การมีวินัยในการใช้จ่ายและการเก็บออมเป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จทางการเงิน การลงทุนช่วยให้เงินทำงานและสร้างผลตอบแทนในระยะยาว ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้เห็นภาพรวมของการใช้จ่ายและวางแผนการออมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนจะช่วยให้มีแรงจูงใจในการเก็บออมและลงทุน การศึกษาหาความรู้ด้านการลงทุนอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้สามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างชาญฉลาด หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ
ครับวันนี้เราก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับ ข้อที่หนึ่งเพราะว่าสูตร สี่ สาม สาม เนี่ยค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้อสองในวันถัดไปกันนะครับ ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ